โอเคนะครับ ก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับนะ <coughs> ก็กลับกับกลับมาอยู่กับไนคิอีกแล้วนะครับนะ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมเล่นมาตั้งแต่โอ้โหนานจัดเลยนะครับนะ ถ้าใครสนใจนะครับ เศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ ก็ต้องปล่อยไปนะครับนะ ตัวนี้ผมรักมากเลยนะครับ ผมพามาดูสมุดนะครับ สมุดนี้ผมทำหมดประมาณ สองพัน เอ็ม หรือเกือบ สามพัน เอ็ม อะครับ สมุดอะผมอัดเต็มเลยนะครับ สมุดอะเพื่อนๆดูสมุดผมนะครับ อ่า หกหมื่นห้าพัน นะครับ เอช พี นะครับ เอ ที เค สองพันสามร้อย นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ไนคีอ่ะมันจะเน้น เอ็ม เอ ที เค แล้วก็ เอ ที เค นะครับ แฟร์อยู่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ เอ ที เค สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนั้นนะครับ นะ ออฟสุดนะครับ ออฟโบราณสุดนะครับ damage กายภาพ สิบแปด นะครับ แล้วก็ cri damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออฟสุดมากนะครับ ประดับเป็นที่ผมยังไม่เปลี่ยนไปเป็นของเวท เพราะว่าออฟมันสวยนะครับ ตีใกล้ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ผมก็เลยใช้ออฟนี้ไปนะครับ นะ ขอขายของแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะ แล้วค่อยมาลงรายละเอียดว่าอาชีพนี้เล่นยังไงให้มันโหดนะครับ ก่อนอื่นเลย ต้องทำสมุดนะครับ อันนี้คือสวิปอาชีพนะครับ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆต้องทำสมุดนะครับ ดัน เอ ที เค ให้มันได้สักขั้นต่ำอ่ะพันหนึ่งนะครับ นะ เอ็ม เอ ที เค ก็พันหนึ่งอันนั้นคือขั้นต่ำต่ำเลี่ยดินเลยนะครับนะ แต่ถ้าอยาก เอ็ม เอ ที เค สูงๆ สมุดเทพๆ เหมือนผมก็นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมปล่อยนะ หลักเจ็ดนะครับ เจ็ด เจ็ดพันกว่าบาทนะครับ ไม่แพงนะครับ ผมปล่อยนะครับ เพราะว่าร้อนเงินนะครับ มีมอไซค์ขี่ด้วยนะครับ พกเงินอีก สองร้อย เอ็ม นะครับ รูนครบนะครับ เห็นไหม รูนครบเลยนะครับ มีรูนแปลงร่างนะครับ นี่แปลงร่างนะครับ กดได้เลยนะครับ ปึ้ม แปลงร่างเลยนะครับ ไม่ต้องไปตีอะไรเลยนะครับ นะ สุดจัดประหลาดบอกเลยครับ ตัวนี้ มี มีอาวุธบวกสิบห้าอยู่นะครับ แล้วก็การ์ดบอสนะครับ อ่า ประมาณนั้นนะครับ อันนี้เป็นขวานพ่อค้านะครับ แล้วก็การ์ดบอส มีการ์ดบอสอีกหนึ่งใบนะครับ ตรงนี้นะครับ น่าจะ เก้าร้อย เอ็ม นะ ใบใบนี้นะครับ มีสไนฟาร์มด้วยนะครับเพื่อนๆ อ่า มีสไนฟาร์มด้วยนะครับ มีของสไนฟาร์ม one hit แมตช์ใหม่นะครับ ชิวจัดประหลาดบอกนะครับ มา เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าใคร <coughs> อยากให้ผมเล่น ไอ ดี ให้นะครับ คิดเป็นเดือนนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักไปคุยรายละเอียดในเพจหรือในไลน์ได้นะครับ พาลงทุกดันนะครับ ผม ผมรับเล่น ไอ ดี นะ แล้วฟาร์มให้ด้วยนะครับ แล้วก็ลงทุกดันที่มีอยู่ในเกมนะครับ ทานารีเจน ลงไนแมนรีเจน แล้วก็โคโมโด ดันใหม่อ่ะ ที่มันได้ ที่มันได้อันเนี้ยครับ ก็ไม่มีที่มันเอาไปแลกไอ้พวกเสื้อโบราณนะครับนั่นแหละแล้วก็ลงกอริดอร์หนึ่งถึงหกสิบลงลงทุกอย่างอะทุกอาทิตย์อะครับ ลงทุกอย่างทุกอาทิตย์ให้เลยนะครับชิวๆเลยนะครับ อี พี นี้อาจจะขายของเยอะไปหน่อยนะครับต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะครับเฮ้ยบอสเกิด นะครับไปไปลุยบอสก่อนนะครับไอ้มินิโทษทีนะครับ ผมกินอาหารก่อนนะ ผมจะกินเป็นอาหารเพลนะครับ ผมจะกินแค่อาหารเพลแล้วก็ กดขวดเขียว นะครับกินแค่นี้นะครับไม่ได้กินเยอะนะครับกดขวดเขียวแล้วก็ตีหินขนาด อ่าผมจะไปตีมินิล่างสุดก่อนนะครับเฮ้ยคนไวมากนะครับเราต้องรีบนะครับ ผมจะไปตีล่างสุดก่อนเพราะว่า คนจะได้แย่งเราไม่ทันนะครับไหน คนจะไปรีบตีข้างบนก่อนแต่ผมจะตีข้างล่างก่อนนะครับ ไป ตัวนี้เอ้ามีคนตีแล้วครับไม่ทันนะมีคนตีละ โอเคแล้วก็ไปตัวอื่นนะครับ อ่ามีสไนมายิงแล้วนะครับแล้วก็ไปตัวอื่น เพราะว่ามีคนมาตีนะครับ อ่า <coughs> โอ้โหมีเสียงสุนัขด้วยนะครับ แนวนี้ผมบอกไว้เลยว่าเถื่อนมากนะครับ บัฟ อ่าแปลงร่าง อ่าแล้วก็ตีนะครับอยู่ ห้า เอ็ม นะครับประมาณ ห้า เอ็ม นะผมตีตัวเนี้ย หก เอ็ม นั่นแหละครับ ตี อ่าประมาณเกือบ หก เอ็ม แล้วแหละครับ อ่าก็สับไปเรื่อยๆนะครับสายขี้ที่แท้จริงนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะได้ไหมนะครับตัวนี้เพราะว่ามันมีสไนยิงไปแล้วนะครับ ไม่ได้สไน <laughs> จบแล้วครับสไนเอาไปกินนะครับโอ้โหตี <laughs> ผมมาลอง damage ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับอันนี้ยังไม่ได้กด กดไอ้พวก strength พวกอะไรนะครับผมกดแค่ยาเขียวนะครับแล้วก็ เฮ้ย โอ้โหคนมาตีข้างล่างหมดนะครับไม่ไปตีข้างบนนะโอ้โหเย็ดเข้ คนไปตีข้างล่างอ่า <laughs> คนส่วนมากมันจะคิดเหมือนเหมือนเหมือนเรานะ มันจะไปตีข้างล่างก่อนเพราะว่า คนไม่ไปกันข้างบน เพราะว่าคนแย่งกันใช่ไหมครับ อ่าบัฟหนึ่งทีแล้วก็อย่ามีคนอย่ามีคน อ่าไม่มีนะครับ อ่าผมต้องเปลี่ยนธาตุก่อน อ่าเพราะว่าเมื่อกี้ผมไปกดเป็นไอ เป็นธาตุลมนะครับ โอ้โหมีเสียงด้วยนะครับ น่าจะก่อสร้างอยู่ข้างบ้านนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้ไปได้ทุกตัว มินินะครับไปได้ทุกตัวเลยนะครับตัวเนี้ย ถึงไอ้มินิล่างๆล่างสุดเลยนะครับ สามารถล่ามินิได้ทุกตัวนะครับ ใครสนใจก็ไปดูในเพจได้นะครับเพื่อนๆ ปล่อยลูกรักเลยนะครับ เล่นมานานนะครับ การเงินช็อตนะ <laughs> ช่วงนี้ก็ต้องปล่อยไปนะครับ อ่ะโอ้อยู่หน้าบอส อยู่หน้าวาร์ปเลยอะตัวเนี้ย เดี๋ยวผมเปิดอันนี้ก่อน อ่ะแปลงร่าง อ่ะ ก็สับอยู่ หก เอ็ม นะครับ โอ้โห เสียงดังมากเลยครับเพื่อนๆ ผมว่าผมผมต้องรีบทำคลิปจบแล้วแหละ เพราะว่าเสียงดังมาก ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเสียงเข้าต้องขออภัยไปด้วยนะครับ โอเค หลักๆเลยที่ทำให้ไนคิแรงนะครับเพื่อนๆ มีอยู่หลักๆเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ อวยพรกิว ตรงนี้นะครับ อัดให้เต็มนะครับ นะ อวยพรคิว อัดให้เต็มนะครับ อันไหนที่มันสามารถลง เอ็ม เอ ที เค ได้อัดให้เยอะนะครับ status ที่อัพนำ เอ็ม เอ ที เค คือลงอินนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ที่เหลือที่เหลือลงเป็น Dex ให้มันได้หน้าหลัง หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ Luck ให้มันได้คิประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เอ วิทกับไอ้ Strength Strength นี่ต้องร้อย วิทประมาณ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ ประมาณนั้นนะครับ เอ จี ไอ ก็ทำให้มันได้ สี่ร้อยแปดสิบ ครับ ผมว่าที่จำเป็นของไอ้ไนคิเลยนะครับเพื่อนๆ สมุดนะครับ นี่นะครับ สมุด สมุดเลยนะครับ มีเงินเท่าไหร่ทำเลยนะครับ สมุดนะครับ เอ ที เค อ่ะมันมันเพิ่มมันใช้ไม่เยอะนะครับ ประมาณ พัน เอ็ม ก็ได้นะครับ แต่ เอ็ม เอ ที เค นี่ผมบอกไว้เลยนะครับ มี สองพัน เอ็ม ถึงจะได้ดันได้ พันเก้าร้อย อะครับ นะ หนักนะครับ ตัวนี้เสียใจอยู่นะครับที่ปล่อยนะครับ โอเคนะ ถ้าใครสนใจก็ไปดูในเพจได้นะครับ คลิปนี้อาจจะมาขายของอย่างเดียวนะ <laughs> โอ้โหโอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ นะ เดี๋ยวผมแถมให้สักนิดแล้วกันนะครับ การเรียง skill นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ อ่ะ skill ก็อัพตามผมเลยนะครับ นี่นะครับ skill อัพตามนี้เลยนะครับ อ่า วิธีเรียง skill นะครับเพื่อนๆ ให้ให้ให้ตามผมเลยนะครับ ให้ใส่ไว้ตามผมเลย อ่านี่นะครับ ใส่ตามผมเลยนะครับ แล้ววิธีกดนะครับ ให้กดแปลงร่างก่อน แปลงร่าง อ่า แล้วกด buff รวมนะครับ อ่า ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าใครอยากสุดๆนะครับ ก็กดโซ่ อ่า แล้วก็กดอมตะ แล้วก็ตีนะครับ นี่ถ้าใครอยากให้สุดนะครับ damage จะเพิ่มมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่กว่าจะกดไม่ไหวนะครับ ผมกดแค่นี้ก็พอนะ แต่ถ้าไปล่าบอสอะไรนี่กดไม่ทันหรอกครับ กดแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับเพื่อนๆนะโอเค ก็ลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ